อันนี้ก็ผัดบวบนะคะ เมนูผัดบวบจ้ะ ผัดบวบใส่ไข่จ้ะพี่น้องค่ะกระเทียมบ่ทันเหลืองปานใด กระเทียมให้เหลืองก่อนจ้า ให้เหลืองค่ะแล้วก็ตีไข่ลงไปจ้ะ ไข่สองฟอง ตีไข่สองฟองค่ะ แล้วก็เอาบวบลงจ้ะ บวบตามด้วยบวบค่ะผัดบวบบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเลยคิดอยากนะ คิดอยากผัดบวบใส่ไข่ค่ะก็สิแซ่บคือกันล่ะจ้ะ บวบใส่ไข่ค่ะ กระเทียมมาค่ะ น้ำมันหอยนางรมลงไปจ้ะ น้ำมันหอยนางรม ซอสปรุงรสค่ะ จะใส่น้ำตาลจักหน่อยก็ได้เด้อจ้ะ น้ำตาลจักหน่อย ใส่น้ำปลาจักนิดนึงนะคะ อ๋อ ด้วยน้ำตาลสักหน่อยนะคะ ไม่ต้องไม่เอ่อผงปรุงรสตามใจฉันนั่นเลยค่ะ ตามใจฉันใส่น้ำตาลจักหน่อยค่ะ เติมลงไป รสชาติน่าจะอร่อยนะคะ บ้านยายมาลีจ้าเมนูผัดไข่ ใส่บวบจ้าพี่น้อง ไปซื้อเพิ่นเพิ่นก็ผัดขายอยู่เด้จ้ะ ผัดบวบใส่ไข่ค่ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ จะตามด้วยต้นหอมแล้วพี่น้อง ตามด้วยต้นหอมนะคะ ต้นหอม หยดน้ำสักหน่อย ชอบให้มีน้ำแล้วก็หยดน้ำลงไปสักหน่อยนี้ เสร็จแล้วจ้ะ หน้าตาเป็นจั่งใดพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า ผัดบวบใส่ไข่น่ะค่ะ มาเด้อค่ะ กินนำกันเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บ